2 มุมกล้องของนักผจญภัยครับ ถ้าคุณเป็นนักผจญภัยนะครับ ชอบเดินทางไปไหนมาไหนท่องเที่ยวแบบลุยๆ ต้องไม่พลาด 2 มุมนี้นะครับ มุมที่ 1 ครับ มุมภายในรถ มุมที่ 2 มุมภายนอกรถ นำมาตัดต่อให้ตื่นเต้นเร้าใจได้แบบนี้ครับ กดติดตามกดหัวใจกดแชร์ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาการถ่ายทำและตัดต่อสนุกๆแบบนี้ครับ